ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาศึกษาวิธีการแปลงตัวเลขระหว่าง เลขฐาน 10 decimal นะครับ ไปเป็นเลขฐาน 2 binary นะครับแล้วก็เลขฐาน 16 decimal นะครับ สมมติว่าผมมีเลขในระบบฐาน 10 คือเลข 31 นะครับ เราจะแปลงเป็นเลขฐาน 2 ก่อนยังไงนะครับแล้วก็คิดว่า 31 หารด้วย 2 ได้ทั้งหมด กี่ครั้งนะครับ ต้องคิดว่าจะหารเราจะแปลงเป็นเลขฐาน 2 แล้วก็ต้องคิดว่าหารด้วย 2 ได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ นะครับ 2ยกกำลังอะไรนะครับที่จะหาร 31 ได้นะครับ2ยกกำลังมากที่สุดอะไรที่จะหาร 31 ได้นะครับ เราลองทดดู เขียนเป็นตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับจะได้ง่ายนะครับ ตำแหน่งแรกสุดก็คือตำแหน่ง 16 ถัดมาเป็น 8 ตำแหน่งของ 4 2 แล้วก็ 1 นะครับ เพราะฉะนั้น 2 หาร 31 นะครับได้ 1 ครั้งก็คือตำแหน่งของ 16 ตรงนี้นะครับ ได้แค่ 1 กลุ่มนะครับของ 16 เพราะว่าถ้าเป็น 2 กลุ่มจะ 32 จะเกินเลข 31 นะครับตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งของเลข 8 นะครับตอนนี้ 2 หาร 31 ได้ 16 ครั้งเหลือเศษ 15 นะครับ เหลือเศษ 15 ตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่งของเลข 8 ใช่ไหมครับเอา 8 หาร 15 ได้ 1 ครั้ง นะครับก็เลยใส่เป็นตำแหน่งของเลข 8 ตรงนี้ได้ 1 ครั้ง เหลือเศษ 7 นะครับ เหลือเศษ 7 นะครับตำแหน่งของเลข 8 หาร 15 ได้ 1 ครั้งเหลือเศษ 7 ต่อไปตำแหน่งของเลข 4 นะครับเลข 4 หาร 7 ก็ได้ 1 ครั้ง เหลือเศษ 3ต่อไปตำแหน่งของเลข 2 2 หาร 3 ได้ 1 ครั้งเหลือเศษ 1 นะครับ ต่อไปตำแหน่งของเลข 1 นะครับก็เหลือ 1 ตรงนี้เพราะฉะนั้น 31 ในระบบเลขฐาน 10 เขียนเป็นในระบบเลขฐาน 2 ได้เป็น 1 1 1 1 1 นะครับ ต่อไปลองจะแปลง 31 ให้อยู่ในรูปของเลขฐาน 16 นะครับ hexa อันนี้คือตำแหน่งของเลข 16 ใช่ไหมครับถ้าจำกันได้อันนี้คือตำแหน่งของ หลักหน่วยนะครับเลข 1 16 หาร 31 ได้ 1 ครั้งเหลือเศษ 15 นะครับ ต่อไปตำแหน่งของ ของ 1 กลุ่มนะครับ ก็ใส่ 15 ตรงนี้ hexadecimal 15 สามารถใส่ได้ตรงนี้นะครับเราก็ต้องไปทบทวนก่อนว่า 15 ในเลขฐาน 16 แทนด้วย สัญลักษณ์อะไรนะครับแล้วก็ไล่ไป 1 ถึง 8 ถึง 9 10 ในระบบเลขฐาน 10 คือ A 11 คือ B C คือ 12 D 13 E 14 F 15 นะครับ เพราะฉะนั้น 15 ในระบบ ตัวนี้เหลือ 15 ก็ใส่เป็นเลข F ไปนะครับ อันนี้คือ 1F ในระบบเลขฐาน 16 นะครับ ก็จะแทนเลข 31 ในเลขฐาน 10 นะครับ เราดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ถ้าเราจะแปลง จากเลขฐาน 2 สมมุติเลขฐาน 2 เป็น 1 1 0 0 0 0 1 1 นะครับ เราจะแปลงเป็นเลขฐาน 10 decimal และเลขฐาน 16 ยังไงนะครับ ตัวนี้คือตำแหน่งของ 1 1 1 มีเลข 2 อยู่ 1 กลุ่มนะครับ เขียนแต่ละตำแหน่งก่อน อันนี้ ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งของ 8 16 32 64 128 นะครับ คูณเพิ่มทีละ2 1 1 นะครับ มี 2 อยู่ 1 นะครับ 2 อยู่ 1 ไม่มี 4 นะครับ ไม่มี 4 ไม่มี 8 ไม่มี 16 ไม่มี 32 มี 64 อยู่ 1 นะครับ มี 128 อยู่ 1 นะครับ เพราะฉะนั้น แปลงมาเลขฐาน 10 ก็คือเอาเลขพวกนี้มารวมกันนะครับ ก็ตั้งเป็น 128 บวก 64 บวก 2 บวก 1 นะครับ บวกกัน 8 บวก 4 บวก 2 บวก 1 ได้เป็น 15 นะครับ ใส่ 5 ทด 1 8 9 นะครับ 195 นะครับ เพราะฉะนั้น 1 1 0 0 0 0 1 1 ก็คือ 195 ในระบบเลขฐาน 10 นะครับ ต่อไปเราจะแปลงในระบบฐาน 16 ยังไงนะครับ จากเลขฐาน 2 ที่กำหนดให้มานะครับ ถ้าแปลงโดยตรงอาจจะคิดยากนะครับ ทริคก็คือ เรา แปลง 2 จากฐาน 2 ไปเป็นฐาน 10 แล้วเราแปลงจากฐาน 10 ไปเป็นฐาน 16 จะง่ายกว่านะครับ เราก็เริ่มจาก 195 ที่เรารู้แล้วนะครับ แปลงไปเลข ฐาน 16 ยังไง ก็ต้องคิดว่า 16 หาร 195 ได้กี่ครั้งนะครับ ก็ตั้งหารดู 16 หาร 195 ได้ 1 16 ลบกัน 3 เหลือ 5 ได้ 2 ครั้งนะครับ 32 ตรงนี้ลบกันเหลือ 3 นะครับ เพราะนั้นจะได้กลุ่มของ 16 ทั้งหมด 12 กลุ่มนะครับ แล้วเหลือเศษ 3 ก็เขียนเป็น 12 กลุ่มของ 12กลุ่มของ 16 12 กลุ่ม แล้ว 3 1 ก็คือเศษเหลือนะครับ 3เพราะนั้นเราลองมาเขียนตำแหน่งในระบบเลขฐาน 16 ดูก็ใช้แค่ 2 ตำแหน่ง อันนี้คือตำแหน่งของเลข 16 ใช่ไหมครับ ก็มีกลุ่มของเลข 16 12 อัน 12 ตัวนะครับ ก็ใส่เลข 12 ตรงตำแหน่งแรก เราทบทวนดู A ก็คือ 10 B คือ 11 C คือ 12 D คือ 13 E ฮะ F คือ 15 นะครับ ในระบบเลขฐาน 16 12 ตรงนี้ก็คือต้องใช้ C แทนนะครับ เหลือเศษ 3 นะครับ ก็คือ C 3 คล้ายๆตำแหน่งของประตูทางเข้าใน Airport ใช่ไหมครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเราใช้ C นะครับ แทน 12 ในระบบเลขฐาน 16 นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการแปลงเลขฐานต่างๆ ฐาน 2 ไปเป็นฐาน 10 ไปเป็นฐาน 16 นะครับ